สวัสดีครับ ระระวังครับ
Thank you แต่ว่าขอบคุณค่ะ
เอ่อเอ่อบอกเสียงกังแปลว่าไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณแพท ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ได้ยินชื่อคุณแพทมานาน วันนี้ได้เจอตัวจริงสักทีครับ
อ๋อ ค่ะ คุณแพทเองเนี่ยก็ได้ยินชื่อคุณมานานแล้วเหมือนกันยินดีเหมือนกันค่ะที่ได้มาเจอกันสักทีคุณทรงพล
<laughs> ผมอัมพลครับ ไม่ใช่ชื่อทรงพลครับ
อ๋อ คุณอัมพล ขอโทษค่ะคือบังเอิญว่าแพทอ่อมไปไปอยู่เมืองนอกหลายปีนะคะโอ้โหก็เลยไม่ค่อยพูดภาษาไทย
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ผมเป็นผู้จัดการโรงงานที่นี่มาตั้งแต่คุณยังเป็นเด็ก
ค่ะ
ถ้ามีอะไรสงสัยถามผมได้นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณแพทสงสัยอะไรคุณแพทจะถามคุณเลยนะคะคุณกพล
อัมพลครับ
คุณอัมพล
เอ่อ เข้าข้างในดีกว่าค่ะจะได้เริ่มทำงานนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย นี่เหรอวะลูกสาวคนโตท่านประธาน
อืมก็ใช่น่ะสิทำไมหรอ ฉันว่าหน้าเขาดูบ้านๆดีนะ
บ้านนอกละสิไม่ว่า โอ๊ย ไม่ไหวทำงานดีกว่าไป
เฮ้ยโชคโชคโชค เอ่อฉันฉันอยากจะขอเพลงให้กับคุณพทูหน่อย
เมื่อวานแกยังโกรธเขาอยู่เลยทำไมวันนี้ถึงขอเพลงให้เขาวะ
เออฉันฉันสงสารเขาเนี่ยที่เขาโดนแฟนเก่าตามตื้อฉันก็เลยอยากให้กำลังใจเขา
แกหายโกรธเขาแล้วเหรอ
หายแล้ว เนี่ยแล้วคุณพทูเนี่ยเขาไม่รักผู้ชายคนนั้นแล้วนะ
ไอ้กฤษ แกเคยถามตัวเองบ้างไหมวะ ว่าทำไมแกถึงหงุดหงิดเวลาที่คุณประทูเขาไปกับแฟนเก่า แต่พอแกรู้ว่าคุณประทูเขาไม่ได้รักผู้ชายคนนั้นแกก็อารมณ์ดี
ไม่เคยวะ
และระหว่างที่ฉันจัดรายการเนี่ย แกก็ถามตัวเองซะนะ จะได้รู้ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองสักที
เฮ้ยเดี๋ยว ความรู้สึกที่แท้จริง อะไร
ก็รู้สึกว่าแก รักคุณประทูเขาแล้วไง
แค่ผู้ชายคนหนึ่งไม่เลิศเลอกว่าใคร แต่ฉันมีความจริงใจ ให้เธอเต็มร้อย และมีความหวังดี
กัน ฉันก็ควรจะโกรธเธอ
เอ้ย คุณดาคะคือเราเราเป็นผู้บริหารไม่ใช่หรอคะทำไมเราไม่ไปทานอาหารฝรั่งหรูๆล่ะคะเราเราจะมาทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวตามโรงอาหารแบบนี้ทำไมคะเนี่ย
เพื่อเป็นการลดช่องว่างระหว่างผู้บริหารกับพนักงาน
ค่ะ
เห็นว่าเจ้านายไม่แบ่งชนชั้น พนักงานจะได้รักเรามากขึ้นไง
อ๋อค่ะ คุณหนู เอามานี่เลยค่ะคุณหนู
ดิฉันไม่ได้ชื่อหนูค่ะดิฉันชื่อพะทู พะทูค่ะคุณแพท พะทู
คุณพะทูค่ะ อ่า อ่าคือคุณแพทนะคะค่ะคุณแพท ได้ยินจากคุณพ่อว่าคุณพะทูเนี่ยช่วยเหลือโรงงานไว้หลายอย่างค่ะ คุณแพทก็เลยอยากจะตอบแทนด้วยการถือจานอาหารไปส่งให้ที่โต๊ะค่ะ ค่ะ
คุณแพทเป็นถึงลูกสาวท่านประธานอย่าลดตัวมาบริการคนอย่างดิฉันเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันถือไปเองดีกว่าค่ะ
เออไม่ไม่ ส้มตำปลาร้าใช่ไหมคะ
ค่ะ เออ ถ้าคุณแพทเหม็นกลิ่นปลาร้าวิไลเอาไปทิ้งก็ได้นะคะ
หยุดค่ะ ใครบอกคะว่าคุณแพทเหม็นกลิ่นปลาร้า คุณแพทปลื้มมากต่างหากคะซื้อที่ร้านไหนคะเดี๋ยวคุณแพทจะไปซื้อบ้าง
ร้านนู้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม่ค้าคะแม่ค้า เออ ขอส้มตำค่ะจานหนึ่ง เอาปลาร้านะเอาปลาร้าแบบเป็นตอนๆเลย ตอน
ออกมาได้แล้วเหรอคะ ไหนเห็นบอกว่าวันนี้คุณแพทจะมาที่โรงงาน
คุณแพทมาก็ไม่เห็นมีอะไร ฉันก็แค่บอกว่าจะออกไปหาอะไรอร่อยๆทานเหมือนเดิม
เสียดายที่เผาโรงงานมันไม่สำเร็จไม่งั้นวันนี้จะสบายใจยิ่งกว่านี้อีก แต่ถึงยังไงนะคะสีก็ยังมีวิธีอื่นที่จะทำให้โรงงานของมันเสียหายจนถึงขั้นล้มละลายเลย
วิธีอะไร
คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าเราใช้ผ้าเกรดซีตัดเสื้อผ้าให้บริษัทคุณสุภา
เออจริงสิ แล้วพอคุณสุภาเช็คของ เขาก็ต้องเจอ และเขาก็ต้องโกรธจนฟ้องโรงงานไอ้ป้อง คราวนี้นะ ไอ้ป้องอาจจะเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกตายก็ได้
แล้วถ้าไอ้ป้องเป็นอะไรไป คุณเองก็จะมีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้น
คราวนี้ทั้งนางแพทนางดา ก็คงกู้โรงงานกลับมาไม่ได้ <laughs>